สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำใบตรวจสลากของ นิวส์ล็อตโต้ นะครับ วิธีการดูใบตรวจสลาก นิวส์ล็อตโต้ ให้ดูตรงเลขเด่นเลขท้ายสองตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเด่นสามตัวมาแค่หนึ่งตัว ถ้าผลออกคือเขาจะมาช่องนี้นะครับ เลขท้ายสองตัว เรามาลุ้นกันว่า งวด สิบหก กุมภานี้ สามตัวนี้จะออกตรงนี้หรือเปล่านะครับ จากนั้นเขาจะวางเลขที่เด่นที่สุด มาวางไว้ตรงรูปมังกรด้านล่างนะครับ งวดนี้เขาดึงเลขสี่กับเลขแปดมาวางนะครับ เรามาลุ้นกันว่าผลจะออกไหมเลขท้ายสองตัวตรงช่องนี้นะครับ จับชุดไว้แล้วนะครับ แล้วตรงนี้คือผลของรางวัลที่หนึ่ง คือตรงนี้นะครับ สามตัวท้าย อย่างครั้งนี้เขาให้เลขเด่นตรงนี้รางวัลที่หนึ่ง ลองมาดูกันว่า สองตัวมาหนึ่งตัวจะเข้ามันหรือเปล่า เขาจะมาแค่หนึ่งตัวนะครับ เรามาพลิกดูด้านหลังของเรียงเบอร์ นิวส์ล็อตโต้ นะครับ ผลงานที่ผมติดตามและเข้าบ่อยๆ ก็จะมีช่องของปานำโชครวยเงิน ปานำโชครวยทอง อันนี้คือเด่นรางวัลที่หนึ่ง อันนี้คือเด่นเลขท้ายสองตัว ตัวเด่นเขาเป็นสี่ตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัว ส่วนใหญ่จะมาทุกงวดนะครับ ที่ผมติดตามอยู่ แล้วก็มีช่องของหักปากกาเซียนนะครับหักปากกาเซียนก็เคยเข้าบ่อย ตัววิ่งเขาจะแม่นมาก อย่างครั้งนี้เขาให้เลขสี่ จับ เจ็ดสี่หนึ่ง แปดสี่หนึ่ง เลขท้ายสองตัว จับ สี่หก แปดหก เก้าหก เรามาดูช่องของดาวเรืองชี้โชค ให้เลขสี่กับเลขเก้า รางวัลที่หนึ่ง แล้วเลขท้ายสองตัวให้เลขสี่กับเลขเก้า ให้สังเกตว่า สองตัวมาตัวนี้นะครับ เขาจะวางตัวเด่นที่สุดไว้ที่ช่องหักปากกาเซียนครับ หักปากกาเซียนเขาดึงเลขสี่ไปนะครับ ส่วนช่องดาวช่องนี้ดาวเรืองชี้โชค เขาวางเลขเก้าที่คัมภีร์ แสดงว่าเลขสี่กับเลขเก้ารางวัลที่หนึ่งต้องมาหนึ่งตัวแน่นอนนะครับ ลองติดตามกันดู แล้วช่องเงินไหลมา เป็นน้องใหม่มาแรงนะครับ เข้าบ่อยมาก ตัวนี้ไม่ค่อยพลาดนะครับ เป็นรางวัลที่หนึ่ง มักมาหนึ่งตัวทุกๆงวดเลยนะครับ ที่ผมติดตามอยู่ อันนี้คือ เลขท้ายสองตัว ส่วนใหญ่ที่ผมติดตามมาถ้าเขาวางเลขไม่เหมือนกัน เราก็เอามาจับเป็น สี่หนึ่ง สี่หก เก้าหนึ่ง เก้าหก อย่างแบบแบบนี้นะครับ ถ้าเขาวางเหมือนกัน อย่างเช่น รางวัลที่หนึ่ง ช่องนี้ให้สี่ให้เก้า ช่องนี้ให้สี่ ช่องนี้ให้สี่ แสดงว่าเขาย้ำเลขตัวนี้ เขามั่นใจเลขตัวนี้นะครับ ลูกค้าลองติดตามผลงานของ นิวล็อตโต้ดูได้นะครับ ที่ผมติดตามมา เข้าบ่อยมากกว่าผิดนะครับ มีขายเขามีขายตามแผงลอตเตอรี่ และร้านหนังสือเสี่ยงโชคทั่วไป ลูกค้า ที่อยาก ได้ของจริง มาดูประกอบกับคลิปของผม ก็ลองไปหาซื้อกันนะครับ ตามร้าน หนังสือเสี่ยงโชคและแผงลอตเตอรี่ทั่วประเทศนะครับ วันนี้ผมขอขอบคุณ ที่มาแนะนำเผื่อลูก เผื่อแฟนๆทุกๆคน จะได้ติดตามเรียงเบอร์ยี่ห้อนี้ กันทุกๆงวดนะครับ ขอลองให้ไปซื้อดูแล้วจะติดใจนะครับ ขอบคุณครับ